ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะบางคนกำลังจะคิดตัดสินใจนะฮะ A B ซ้ายขวาดีนะครับเลือกทำงานหรืออยู่ต่อนะครับหรือออกไปข้างนอกดีนะครับมันมีทางเลือกทางแยกนะครับหรือว่าง่ายๆคือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับมีที่ปรึกษาก็ให้หาที่ปรึกษาถ้าไม่มีที่ปรึกษาในช่วงนี้มุมดาวความคิดความจำและการตัดสินใจยังค่อนข้างคมนะฮะฉะนั้นการตัดสินใจสุดท้ายของเราโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะทำแล้วมีผลตอบรับที่ดีนะครับกลับมาก็ทำนะครับเร่งรีบนะครับบางเรื่องถ้ามันอะไรที่มันเร่งรีบก็เร่งรีบนะครับอะไรที่มันต้องช้าแล้วมันต้องรอคอยจริงๆถ้าเรารู้นะครับมันก็ต้องรออย่าไปเร่งสรุปอะไรเกินนะครับเรียกว่าพยายามปล่อยชีวิตตามธรรมชาตินิดนึงอย่าฝืนเกินละกันนะครับบางอย่างถ้าฝืนมันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่สำเร็จบางอย่างโอเคปล่อยไปตามธรรมชาติมันจำเป็นต้องรอก็ต้องรอจำเป็นจะต้องเด็ดขาดก็ต้องเด็ดขาดบางทีในช่วง มันต้องเป็นอย่างเงี้ยนะสัปดาห์นี้นะครับเรื่องงานมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับตัดสินใจได้นะหรือว่ามีอุปสรรคไหมอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาเรื่องเงินเป็นช่วงการหมุนเงินมีดวงอาจจะต้องใช้เงินก้อนในช่วงเวลาต่อไปนะครับอีกไม่นานหรือว่าอาจจะต้องใช้เงินบางส่วนนะครับเพื่อก่อให้เกิดรายได้พิเศษพิเศษเกิดขึ้นมานะครับจำเป็นถ้าจะต้องหาเงินเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามา ที่สุดแล้วยังต้องมันจะมีทางออกหรืออีกอย่างหนึ่งคือที่สุดแล้วมันจะมีคนมาช่วยก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของความรักนะครับในระยะนี้มุมดาวความรักก็รักกันดีนะครับระยะนี้มันเป็นระยะของความผูกพันใกล้ชิดกันแล้วดีมีสิ่งที่เราอะไรที่เราอยากคิดอยากทำอะไรร่วมกันนะครับก็จะสำเร็จการพูดคุยกันขอความช่วยเหลือก็ได้ส่วนคนที่โสดนะครับระยะนี้มันเป็นดวงของการโหยหาความรักในระดับหนึ่งนะครับก็ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาแล้วอาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าเราอยากจะมันไม่มีใครก็โอเคก็คุยคุยไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ความหวังกับใครนะครับคนเกิดวันอังคารนี่มีเสน่ห์ ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพอให้ความหวังกับใครโดยที่บางทีเราก็ไม่เห็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระมัดระวังบางทีเราไม่ได้คิดแต่คนอื่นก็คิดเนาะเพราะฉะนั้นก็ ระวังนิดนึงเนาะแล้วก็อาจจะเรื่องของ ความรักอีกอย่างใครที่มีแฟนนะครับในช่วงนี้ก็บอกแล้วครับช่วยเหลือกันดีมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันได้แล้วก็มีความสำเร็จถ้าจะทำอะไรร่วมกันนะครับระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังคือการ คุยบางเรื่องแล้วมันทะเลาะหรือขัดแย้งกันนะครับมีงอนๆกันมีนะไม่ใช่ว่าแบบราบรื่นทุกอย่างนะครับมันก็มีงอนๆกันบ้างสิ่งที่ทำได้ในช่วงนี้นะครับมีโอกาสก็ รีบวางแผนนะครับผมว่าแผนการในอนาคตที่เราอยากเป็นอยากทำหรือเป้าหมายในช่วงนี้วางแผนดีมากนะครับแล้วก็มีดวงของการเสียเงินเกี่ยวเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องของการเดินทางเรื่องต่างๆนะครับมันมีเรื่องการหมุนเงินบางส่วนอยู่นะครับสำเร็จไหมก็สำเร็จนะแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับสิ่งนี้ต้องระมัดระวังไมเกรน ความดัน น้ำหนักตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างคือระวังปวดท้องน้อยหรือว่ามีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วระบบขับถ่ายนะฮะรู้สึกอืดๆท้องอืดๆนะเพราะฉะนั้นอะไรย่อยยากๆอย่าไปทานเยอะนะครับท้องว่างๆบ้างก็จะดีแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายมีดวงเจ็บตัวนะครับอาจจะโดน สัตว์นะครับหรือว่าของมีคมหรือน้ำมันกระเด็นนะฮะหรือว่ารถล้มใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานระวังเรื่องรถนะครับมีค่าใช้จ่ายเรื่องรถหรือว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็เรื่องของ การเรียนช่วงนี้ดาวการเรียนจะมีอุปสรรคนะครับมันจะมีอุปสรรค1 2 3 4อะไรก็ได้นะมันอะไรมันเกิดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีสติดีๆมีสมาธิดีๆหรือถ้าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแผนการเรื่องการเรียนเรื่องอะไรก็ตามก็ต้องปรับประยุกต์นะครับอย่าไปเฟลอย่าไปรู้สึกแย่แล้วมันไม่ดีแล้วไม่ต้องครับเราก็แก้ปัญหาไปเรื่องๆไปบางเรื่องอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ดีเท่าเดิมนะครับไม่ดีเท่าจุดที่มันเคยเป็นแต่ช่างมันครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฮะเรื่องต่อมาคือเรื่องของเลขมงคลนะครับโชคลาภก็ได้นะโชคลาภเป็นเรื่องจะเรียกว่าโชคลาภมาจากลูกนะครับอายุลูกใครที่มีลูกนะอายุสัตว์เลี้ยงก็ได้นะฮะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งจะเรียกว่า เรื่องประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้บางคนมันแบบมีเลข ที่ตรงนะครับใครที่เรื่องของโชคลาภนะส่วนเลขมงคลนะครับในช่วงนี้มีดังนี้ครับมีเลข6นะฮะเลข8นะฮะเลข7เลข3นะครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข1นะครับสีที่ถูกโฉลกในช่วงนี้นะครับมีสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีแดงนะครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็วันที่ดีครับมีวันอังคารพุธพฤหัสนะฮะวันที่ติดขัดคือวันจันทร์นะครับทำบุญในช่วงนี้ทำบุญกับเด็กทำบุญกับสัตว์นะครับทำบุญกับบุปการีนะครับดีเป็นพิเศษนะครับหรือว่าทำบุญกับศาสนาของเราเองนะครับก็ดีเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้จะมีข่าวดีๆจากแดนไกลนะฮะจากไกลต่างจังหวัดต่างประเทศหรือ มีคนช่วยเหลือนะครับเข้ามาจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องดีๆเข้ามาในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็จบแต่เพียงนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขนะครับใครที่เรียนอะไรในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ ต้องระวังอย่างนะระวังป่วยไข้ไม่สบายวันสำคัญสมมติว่าต้องมีสอบมีอะไรก็ตามมันต้องเตือนนิดหนึ่งนะครับโอ้เรื่องลูกใครที่มีลูกในช่วงนี้ข้อดีของลูกในช่วงนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลเราดีนะครับเช่นเป็นกำลังใจดีแต่อาจจะดื้อๆเงียบๆหงุดหงิดกับลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงบางเรื่องนะครับก็ทำให้เราขำๆไปวันๆได้นะครับโอเคนะฮะถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของคนเกิดวันอังคารนะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ